สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศพิธีการรับประกาศนียบัตร และวิธีปัจฉิมนิเทศของนักเรียนนักศึกษากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชัญพัฒน์ขาวแก้วนะคะ หรือเรียกว่าครูแหม่มนะคะ เป็นครูประจำแผนกการตลาดค่ะ
วันนี้คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะที่นักเรียนได้จบการศึกษา
โอ้คุณครูยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาไหลเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกภูมิใจกับเด็กๆนะคะ ที่ได้จบการศึกษานะคะ ในปีนี้ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่นักเรียนเรา เป็นคนดี เรียนดี มีความสุขณสารพัดช่างค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมแผนกไฟฟ้ากำลัง วันนี้วันที่ปัจฉิมนิเทศพี่ๆจบคือผมยินดีด้วย และขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคน ผมสัญญาผมจะตามไปครับ
คุณละคะ
ครับผมก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนครับ แล้วก็ผมสัญญาว่าจะตามไปแน่นอนครับ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะครับ
สัญญาไหม
เดี๋ยวผมจะตามไปครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันนะคะ ผู้ปกครองเป็นผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นไหนคะ
ปวสค่ะ
ปวส
สอง
แผนก
แผนกการไฟฟ้า
แผนกไฟฟ้านะคะวันนี้ผู้ปกครองรู้สึกยังไงบ้างคะที่นักเรียนได้จบการศึกษาแล้ว
รู้สึกดีใจมากนะคะ ค่ะ ก็ตื่นตื้นตันใจค่ะ
ผู้ปกครองมีอะไรอยากจะฝากถึงวิทยาลัยไหมคะ
ก็ฝากให้น้องๆมาเรียนกันเยอะๆได้นะคะ ที่นี่การศึกษาอะไรดีทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณผู้ปกครองมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณครูอีกทั้งสองท่านนะคะคุณครูมาจากแผนกอะไรคะ
สวัสดีครับครูแต้มนะครับ มาจากแผนกวิชาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นครับ
ค่ะครูฟิลนะคะ จากแผนกวิชาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเหมือนกันค่ะ
วันนี้คุณครูทั้งสองท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่นักเรียนได้จบการศึกษาแล้ว
ต้องบอกเลยครับว่ารู้สึกยินดีเป็นเป็นอย่างมากนะครับที่ นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยของเรานะครับ ต้นกล้าของเรานะครับกำลังจะออกไปสู่โลกอาชีพนะครับ ก็ วันนี้ครูก็จะอวยพรให้นักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อหรือไปทำงานต่อก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับในการใช้ชีวิตแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ยังอบอุ่นเสมอครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับมานะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะที่ได้ จบหลักสูตรในวันนี้นะคะก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้นำความรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่คุณครูในวิทยาลัยนี้ได้สั่งสอนมาเนี่ยนำไปใช้พัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นน้องกันนะคะ นักเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นปวชหนึ่งแผนกการตลาดค่ะ
ปวชหนึ่งการตลาดครับ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจกับพี่ๆที่เรียนจบค่ะ
รู้สึกรู้สึกภูมิใจกับพี่ๆมากครับ
มีอะไรจะฝากถึงพี่ๆคนอื่นๆไหมคะ
ก็ขอให้พี่ๆโชคดีค่ะในทางที่ตัวเองเลือกค่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาที่จบกับผู้ปกครองกันนะคะ ลูกอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ชั้นปวสสองค่ะ
แผนก
แผนกวิชาไฟฟ้ากำลังค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจมาก รู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่ได้มาอยู่วิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้หนูได้มาถึงจุดจุดนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ปกครองเหรอคะผู้ปกครองรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีใจนะคะที่ลูกได้มาถึงวันนี้ และก็ขอขอบคุณโรงเรียน และก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ช่วย สอนให้ลูกลูกทุกคนเป็น เด็กดีได้จบมาทุกได้จบโรงเรียนนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ครูคุนุนะคะ มาจากประเทศเกาหลีกัน วันนี้คุนุรู้สึกยังไงบ้างคะ
아, 네, 오늘 학생들이 졸업하는데 저도 졸업하는 기분이 드네요. 일단은 좀 감동적이고 여기까지 왔다는 게 놀랍고 뭐 학, 한국이든 태국이든 졸업에 대해서 생각하는 거는 똑같은 것 같습니다. 이거는 그 회계과 학생들 일 학년 애들이 준 건데 감동적이네요. คือรู้สึกว่าผมเรียนจบด้วย
รู้สึกเหมือนตัวเองเรียนจบ
ที่ประเทศไทยเออคิดว่าคือประเทศไทยกับประเทศเกาหลีอาจจะคือวันเรียนจบใกล้กัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่า
เออเออเออคิดว่าใจดีวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอบสัมภาษณ์ความรู้สึกของรุ่นน้องกันนะคะ ลูกอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแผนกอะไรเอ่ย
การโรงแรมค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกอ่ายินดีกับพวกรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องทุกคนค่ะ ที่ว่า อ่าประสบความสำเร็จเรียนจบแล้วก็ ก็ยินดีกับพี่เขามาก แล้วก็ตื่นเต้นแทนพี่เขาด้วย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย เราจะมาสัมภาษณ์พี่สงกรานต์กันนะคะ วันนี้พี่สงกรานต์รู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ว่า เราได้จบจากวิทยาลัยจาก ที่เราได้จบจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราชครับเพราะว่าวิทยาลัยแห่งนี้นะครับผมถึงจะเป็นวิทยาลัยขนาดเล็กครับ แต่ว่า เต็ม เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ และก็ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ก็สามารถให้คำปรึกษาและก็ การเรียนรู้ครับต่างๆครับที่ว่า เราเรียนแล้วครับเราก็รู้สึกภูมิใจอ่า
จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
มีความผูกพันครับกับโรงเรียนมีความผูกพันกับครูครับผม แล้วก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาเรียนที่นี่นะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อาจารย์สุขเกษมกันนะคะ วันนี้อาจารย์สุขเกษมรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจที่ส่งลูกๆจบการศึกษาทั้งระดับในระดับปวช และปวส ซึ่งที่เขาคาดหวังไว้ว่าเขาต้องจบจากที่นี่ จบแล้วเขามีงานทำจบแล้วเขามี อนาคตที่ดี
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกๆคนไหนไหมคะ
ก็อยากฝากลูกๆทุกคนนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความคิด อย่างใช้สติ อย่าใช้ปัญหามาแก้ในรูปทางที่ไม่รูป ที่ที่มันไม่สมควร เอาสติเอาปัญญาแก้ปัญหาเพื่ออนาคตที่ดีครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อาจารย์จรัญนะคะ จากแผนกวิชาช่างยนต์กันค่ะ วันนี้อาจารย์รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ทั้งระดับ ปวช สาม และก็ ปวส สอง ด้วยนะครับ ที่จบการศึกษาเราอยู่ในรั้ววิทยาลัยนี้ สามปี ห้า ปีนะครับ ก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยไป ไปประกอบอาชีพ หรือไปเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นแล้วกันครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึง น้องสงกรานต์ไหมคะ
สงกรานต์เนี่ยถือว่าเขาเขาประสบความสำเร็จนะครับเขาปวชเนี่ยเขาสาขาช่างยนต์นะครับ ปวสเนี่ยไฟฟ้าถือว่าตอนนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับก็ก็ถือว่าเขาได้เรียนถ้าเป็นรถเนี่ยก็คือสองระบบก็คือระบบเครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้าด้วยนะครับก็ให้เอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในในการทำงานด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกนะครับรู้สึกยินดีกับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับที่จบการศึกษาในในปีนี้นะครับในในฐานะที่ เป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ กลับมาเป็นครูนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ ในฐานะครูในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูสุกันนะคะ วันนี้ครูสุรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ครูมีความสุขรู้สึกดีใจมากๆเลย น้ำตาไหลไปรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่า ยินดีกับลูกๆของครูมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้เรียนจบประสบความสำเร็จนะคะ ได้มีทักษะความรู้ได้ประสบการณ์จากที่นี่ไปเยอะ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ดีใจอย่างยิ่งที่วันนี้เราได้สำเร็จสำเร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์หัวหน้าแผนกบัญชีและแผนกไฟฟ้านะคะ วันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะคุณครูก็ชื่อครูปัตตนิแก้วเนินนะคะเป็นหัวหน้าแผนกของการบัญชี แล้วก็สอนนักเรียนสาขาการบัญชีด้วยนะคะรู้สึกดีใจมากๆนะคะวันนี้แบบตันใจเลยเห็นลูกศิษย์ของเรานะคะจบการศึกษาในปีนี้นะคะแล้วก็จากปีก่อนๆมาก็เราก็จัดงานกันอย่างนี้ทุกปีนะคะแต่ปีนี้นั้นค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะคะทั้งสถานที่ทั้ง ที่ให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็ดีใจมากๆก็อยากให้นักเรียนที่จบปีการศึกษานี้นะคะก็นำความคิดนำความรู้สึกที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็นำไปพัฒนาในเรื่องของการศึกษาต่อและก็วิชาชีพนะคะครูที่นี่ก็ได้อบรมสั่งสอนไปนะคะก็ขอให้นำความรู้ที่ได้รับนะคะไปใช้ในการศึกษาต่อหรือว่าการทำงานนะคะก็ดีใจมากๆค่ะวันนี้
อืมค่ะ แล้วอาจารย์สวัสดิ์ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อนายสวัสดิ์ของนุชนะครับก็ อยู่แผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับเป็นหัวหน้าแผนกนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับเราถามว่าระยะยาวไหมนะครับก็ประมาณสิบเก้าปีแล้วก็ถือว่าเยอะนะครับนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการก่อนนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับคณะครูอาจารย์นะครับที่เริ่มจากโครงการนะครับให้กับเด็กนะครับโดยเมื่อวานนะครับเสร็จประมาณนะครับประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับทุ่มเทนะครับในอันนี้และพอทำให้คือความภูมิใจในเรื่องของสามัคคีในเรื่องของความรักในองค์กรนะครับเพื่อให้เด็กนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในการทำงานนะครับรู้สึกมาวันนี้ก็รู้สึกปลื้มนะครับกับนักเรียนนะครับที่ได้สำเร็จนะครับเป็นผลไม้ที่หล่นจากต้นไปแล้วนะครับแต่สามารถสู่ตลาดแรงงานและขายได้นั่นคือสิ่งเราภูมิใจมากที่สุดนะครับแล้วเราอยากให้นะครับเห็นภาพประกอบการเหล่านี้นะครับให้กับคนที่ยังตัดสินใจที่จะไม่มีที่เรียนนะครับ สถาบันแห่งนี้นะครับพร้อมที่จะบ่มเพาะประสบการณ์และการเรียนรู้และก็ส่งสู่ตลาดแรงงานที่ดีนะครับอย่างน้อยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ขอให้เป็นมุมมองให้กับสังคมว่าสถาบันแห่งนี้พร้อมทุกอย่างให้กับลูกๆบุตรหลานของท่านนั้นขอฝากด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนนะคะที่จบวันนี้ลูกมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าก่อนอื่นเลยก็ ขอบคุณอาจารย์โรงเรียนนี้มากๆครับวิทยาลัยนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือทุกซุ้มทุกการจัดเนี่ยมันมาจากบุคลากรภายในการสถานศึกษาหมดเลย ไม่มีบุคคลภายนอกอาจจะมีบ้างพวกซุ้ม backdrop ที่มันต้องจ้างเข้ามา แต่ส่วนมากคือการมันมาจากน้ำพักน้ำแรง คือการช่วยเหลือกัน แบบต่อให้เราจะเป็นสถานศึกษาที่อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่มันก็เต็มไปด้วยคุณภาพ เช่นแบบการฝึกซ้อมที่กระกระฉับกระเฉงการ communication การ คุยกันการ สื่อสารระหว่างแผนกนี่ผมมองว่า โรงเรียนนี้ทำได้ดี และวันนี้คือประทับใจมาก เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกคิดถึงครับ เพราะว่าผมก็จะจบแล้วปีนี้ เป็นปีสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่แล้ว ก็ขอฝากถึงน้องๆ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้ แบบวิชาชีพ ในราคาถูก และสามารถไปเติบโตในอนาคตได้ก็แนะนำวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราชครับ อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะอ่าคุณครูแผนกโรงแรมนะคะ รู้สึกยินดีมากค่ะ ที่วันนี้นะคะลูกของลูกๆทั้งหมดได้จบการศึกษานะคะ ในปวชสามแล้วก็ปวสสองค่ะอ่าวันนี้เขาก็ได้กลับมาจากสถานประกอบการด้วยนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ที่วันนี้เขาประสบความสำเร็จมา แล้วก็อ่าสามารถนำความรู้ที่คุณครูได้สอนนะคะ ไปปรับใช้อ่าในสถานประกอบการ และก็โลกของการทำงานต่อไปค่ะ แล้วก็รู้สึกอ่ายินดีมากๆนะคะ กับทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในทุกๆด้านตามที่อ่าทุกคนได้วางเป้าหมายไว้นะคะ แล้วก็เดินตามเป้าหมายของตัวเองอ่าอย่างมีสติแล้วก็รอบคอบนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะสำหรับครูนะคะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีมากนะคะกับความสำเร็จของโทมัสในวันนี้นะคะเพราะครูจะเห็น การเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการของโทมัสตั้งแต่ระดับปวช หนึ่งนะคะไปจนถึงระดับปวสสองค่ะรู้สึกภูมิใจที่ได้ปั้นนักศึกษาแล้วก็เด็กคนนี้ได้เติบโต แล้วก็ใช้ชีวิตในสถานประกอบการเข้าสู่ สถานประกอบการแล้วก็การทำงานจริงๆนะคะครูก็ขอ ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเราขอให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาที่สำคัญนะคะอย่าลืมกลับมาพัฒนาวิทยาลัยสารพัดช่างของเราต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนดังของวชนสกันนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกดีใจและก็ประทับใจครับที่ผ่านมาได้ หลายเรื่องแล้วก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนผู้อำนวยการอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยสั่งสอนเราให้เราเป็นคนดีแล้วก็ส่งเรามาจนถึงฝั่งนะครับ เจอกันใหม่ปีหน้านะครับปวสหนึ่งขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาขอสัมภาษณ์คณะผู้บริหารนะคะ ว่าวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชมนะครับกับลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจของผู้ปกครองที่เห็นบุตรหลานของท่านได้สำเร็จการศึกษาในรั้ววิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราชในวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีตลอดจนถึงฝากถึงลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ก็ขอให้พวกเราได้ มี สิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นในชีวิตและก็ที่สำคัญนะครับก็ คิดถึงบ้านหลังนี้ ก็ขอให้ ทุกคนนะครับกลับมาเยี่ยมวิทยาลัยพร้อมกับนำสิ่งดีๆนะครับมาบอกรุ่นน้อง ต่อต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ